สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวหวานครับ วันนี้มาเจอกันในคลิปที่เรื่องของพริกนี่ วันนี้จะทำน้ำพริก ภาษาบ้านๆเราไม่รู้เขาเรียกพริกอะไรนะแต่ว่าที่บ้านผมเรียกน้ำพริกขี้กา ก็จะมีวัตถุดิบนะก็จะมี นี่พระเอกเลยพริกหนุ่ม พริกหนุ่มนะพริกหนุ่มจะมีสองแบบนะครับแบบเม็ดยาวแบบเนี้ยเม็ดยาวเล็กๆกับเม็ดยาวใหญ่ แต่วันนี้ผมใช้เม็ดยาวเล็ก มันจะมีความเผ็ดหน่อยๆ มีรสชาติจัดจ้านกว่าเม็ดยาวใหญ่ ที่สองก็คือกระเทียม ใส่เตาเราปิ้งในเตาถ่าน หอมแดงครับ ใส่ไปเลย อันนี้เพิ่มความเผ็ดอีกหน่อยก็ด้วย พริกชี้ฟ้าสีแดงนะ ใส่ไป ใส่ไปหมด ปิ้งจนมัน ออกไม่ไหม้เกรียมๆครับ นะวัตถุดิบก็ มีอันนี้แล้วก็เดี๋ยวเตาอีกนะนี่เรามีอีกครับ วันนี้ผมใช้ปลาดุกย่าง ซื้อมาจากร้านส้มตำ มะนาว น้ำปลาดี ผัก ที่จะต้องใช้แก้มกับน้ำพริก โอเคเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมย่างพริกก่อนประมาณสัก5 นาที นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน นี่สัก5 นาทีก็ได้แล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ที่เขาเรียกว่าน้ำพริกขี้กาคือมันจะดำๆ มันจะเริ่มนิ่ม สมัยนี้ก็ บางคนก็จะอาจจะไม่ใช้การเผานะฮะจะใช้วิธีการ คั่วในกระทะเอาเลย แต่ผมว่าคั่วในกระทะยังไงมันก็สู้การเผาไม่ได้มันจะหอมกว่า เดี๋ยวพอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราจะต้องไปแกะเอาดำๆขูดดำๆออกแล้วก็เอาไส้ข้างในออกไส้พริกอะ กระเทียมหอม หอมกระเทียมก็แกะเปลือกออกเอาแต่เนื้อมัน ซึ่ง มันจะไหม้ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราต้องมาตำ ให้มันเข้ากัน เพราะเขาจะเรียกขี้กามันจะดำดำ มันก็ไม่ดำปีนะฮะมันจะดำสวยสวยแหละ แต่ใช้การปิ้งจะหอมกว่าการที่เอาไปคั่วในกระทะ หอมกว่ากันเยอะ เอาครับเนี่ยได้ที่แล้วเราก็จะยกไป ขูดเอาดำๆออกแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมัน หมดยังกระทะไอ้ในเตา กระเทียมไม่หน่อยก่อน กระเทียมยังไม่สุกดี เราไปแกะกันครับ มีผู้ช่วยเชฟ เชฟแบงค์กระทะบานนะครับ ผู้ช่วยตำครับ เนี่ยพอเราแกะแล้วก็ได้เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้พริกที่เราเผา นี่ปลาดุก หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกแดง <coughs> อ่ะใส่กระทะไม่ใส่ครกเลยใส่กระทะที่ไหนแล้ว
ตามเลยใช่ไหม
ตำเลย พริกใส่ไปก่อน กระเทียม ตามไป เออนั่นแหละขยี้ขี้อย่างเงี้ย หอมใส่ เนี่ยพริกเราจะลอกข้างในออกจะเหลือแต่เป็นพวกชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วดำๆแล้วก็ขูดทิ้งไป มือป้องนี่ ไม่กระเด็นหรอก ตำให้มันละเอียดหน่อย ระหว่างที่รอละเอียดก็หั่นมะนาวไป ไม่มีอะไรตะล่อมตะล่อมเลยเหรอ ช้อน ระวังมด
ไม่ใช่มันแบบอะไร ไม่ถือใส่
อ่ะนี่เอาพริกใส่ พริกใส่พร้อมปลาดุกเลยนะ ให้มัน ละเอียดสักนิดนิดนึง ใส่ปลาร้าไหม
ไม่กินอ่ะ ไม่รู้
ได้ยัง
น่าจะได้ ปลาทู
อันนี้ใช้วิธีคลุกๆเอานะ ใช้วิธีอะไร อะไรเขาเรียกอะไร ขยี้เอา ขยี้ ใช้วิธีขยี้
แบบนี้เหรอ
เอา หลังบ้านเป็นไร ใส่น้ำปลาดีครับ แล้วก็ชิมหน่อย คลุกๆก่อน ใส่น้ำตาลตัดอีกนิดนึง เพราะว่าเราไม่ใช่ผงชูรส เดี๋ยวดิ นะ เขาดูอ่ะ ได้แล้ว มันต้องเปรี้ยว เค็มนำ เปรี้ยวตาม แล้วออกหวานนิดๆเท่านั้นนะ ชิมดิ นะครับเนี่ย มันจะเป็นเนื้อพริกเลย แล้วมันก็ออกดำๆหน่อยอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เข้าไปใกล้ เป็นเนื้อพริกเนี่ยนะ เนี่ยผมก็ใส่กับผัก เจอก้าง เอาก้างออกก่อน มา ตามปากผมมา อื้อหือ สุดยอด โอเคครับ ได้แล้ว เต็มปากเลยคราวนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย